เรื่องราวของน้องเจิด อืม อ๋อนี่รออีกแล้ว ว้าย น้องเหลี่ยมมองมองอิสระภูมิข้างนอกบอกวิคิดฮอดหมูว่าจังไดเพื่อนนี่ปากเป่าตุ๊บปอง น้องปะทองแล้วก็น้องแขว โอ้ยคิดฮอดส้มโตเดี๋ยววะ
lightkira channel
สวีดัสสวัสดีทุกคนครับคุณอยู่กับผมพี่ลุงหนึ่ง lightkira channel ครับวันนี้เรามาอยู่กับเกม I am fish หรือพวกเราคือปลาทาวะเดใน part ที่สามกับน้องเจิดนะครับไม่เสียเวลาในการพูดคุยมาจวดเลยครับผมจากคราวที่แล้วเราเคลียร์เอ่อเนื้อเรื่องหรือว่าส่วนของปลาทองจบไปแล้วนะครับตอนนี้ก็มาปลาน้องเจิดนะน้องเจิดอุ้ยจุ้ย
Also, buys a fish as a moving in present?
โอ้ เว้าเสียงดังเทละเจเนาะ
How did he top that?
เหมือนเอ๊ะ
That's such an awesome gift.
ที่นี่เหมือนกับว่าเรา
So awesome.
เพิ่งย้ายมานะครับย้าย
Next time we meet,
บ้านมาที่นี่ของเต็มเลยพลังถึงทางลังทึกลังเทกเลยเนี่ยเย้ยมาตรงนี้
we'll go big.
แล้วจังไดต่อ อ่ะโอเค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 นี่ลอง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 คู่ตะเกียบดิเออระวังระวังระวังไงมับเอออย่าไหลอย่าไหลอย่าไหลอย่าโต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 ไปทางหน้า ข้างหน้ามันมี ตู้ปลาอยู่นี่ไง บึ๋ม เอาล่ะทีนี้เจ้าตัวนี้บินได้ใช่ไหมผมว่าผมต้องเจอมันออกไป เจอมาแล้วเจอเมื่อคืนเมื่อคืนเฮ้ยทำไมตั้งท่าไหมก่อนว่างั้นท่าดีทีเหลวเจอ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 เมื่อคืนนี่เราติดเฮ้ย ยายู ยังไง ฮึบ ฮึบยังไงเฮ้ยบอยบินวู้ วู้ฮู้ ดีเป็นไงเป็นไง เออลงน้ำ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 ลงลงลงตายตายตายโอ้โหเกือบมันตายกลางอากาศก็มีตลับกัน ก็ตายกลางอากาศ ดีนะดิ่งลงตันนึกว่าบินได้เรื่อยๆเอออุ้ยได้ไงขนมปังข้างหน้า เดี๋ยวนะตั้งท่าก่อนนะตัวเองเขา กระโดดขึ้นอึ๊บนี่เป็นไงเป็นไงอู้หู แล้วก็ลงนี้บ้านนี้ก่อนบ้านทางนี้ได้ นี่โอ้โหน้ำในดินที่นี่สะอาดเหลือเกินดินที่นี่ดีจัด มาทุกคนเตรียมตัวนะ ฮึบ นี่เป๊ะเป๊ะ ล่อนไปนู่นเลยทีเดียวเลย ไม่เอาไม่เอาไม่เสียไม่เสียไม่เสียลงลงลงแล้วจะไปนู่นเลยเดี๋ยวว่าแต่ checkpoint ต่อไปอยู่ไหนเนี่ยเอ๊ะทางไหนวะน่าจะข้างหน้านู่นแหละครับเดี๋ยวบินไปดูไปแล้วนะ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  อู้ นี่ไง ไปแล้วนี่เอียงตัวลงอุ้ยน้องเจิด เอาล่ะทุกคนใช่ข้างหน้าไหมขอไปดูใกล้ๆก่อนนะไม่กล้าแบบพุ่งไปเลยเดี๋ยวอันตรายครับพุ่งไปเลย เฮ้ย ข้างหน้านั่นแหละใช่ไปเลยนะครับเด้อสิเจิดไปนะครับมาแล้วกำลังพุ่งมาเต็มที่ พุ่งไว้ เจอไอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วกลับกลับกลับน้ำกลับน้ำเลยกลับกลับตายตายตายน้ำโอ้ตายตายอุ้ย อ่าแล้วก็ถึงเวลาก็งัดหน้าขึ้นฮึบเออชนเฮ้ยย่าเฮ้ยย่ากิ้งลงกิ้งลงกิ้งลงลงน้ำน้ำน้ำนี่ตัวที่ทรหดกว่าปลาทองอีกเยอะเลยเนี่ยที่นี่มันเหมือนจะต้องมีนี่เลยว่ะทุกคนรู้สึกได้ว่ามันต้องมีเศษขนมปังแถวนี้โอ้โดนที่กั้นน้ำอ่ะ ทำไงที่เนี่ยไปดูก่อนนะอันนี้น่าจะสูงเกินไปนะเนี่ยเอ๊ะ ตรงนี้มันมีร่องน้ำเลย นี่ไงขนมปังเซมอรี่นะมึงเนาะฮะ เตรียมโต แล้วก็พุ่งขึ้นไปฮึบนี่บิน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 ว้าบกระแทกแล้วลงน้ำหน่อย แล้วก็ฮึบ นี่ลงลงไปใส่ไปใส่ลงน้ำลงน้ำก่อนเฮ้ยไม่ได้ไปโดนบินกลับบินกลับไม่เอาจึงนี้บินกลับ โอ้ยบินกลับไม่ได้ได้ได้อยู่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 เดี๋ยวบินกลับบินกลับได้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 ผมบินกลับได้ชัวร์ ดู เอ้ยไม่ได้เหรอต้องได้ดิต้องได้ต้องได้ต้องบินกลับได้ไม่เอาไม่ยอมไม่ยอม ไม่ได้ไม่เอาขนมปังพอ แล้วทำไมไม่ดิ่งลงปะโถเอ้ย โอ้ยขึ้นมาได้ ได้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 แล้วนี่ลงน้ำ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 แบบนี้ โอเค ขนมปัง ได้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 โอเคสบายใจละ ทีนี้ก็ พุ่งไปเลยฮู้ฮู้ ไปแล้วครับ เวลาดิ่งลงแล้วน้ำน้ำโอ้โหเกือบตาย เป็นไงเป็นไงไปแล้ววะผมอะฝีมือนี่ แล้วยังไงต่อมันต้องมีขนมปังวะเนี่ยฮะน่าจะไปทางนี้ครับไปดูกันไปดูกัน ตรงนี้คืออะไรนะ เอ๊ะ เป็นช่องอ๋อ ข้ามไปก็ได้อึ๊บ ว่าทำไมมันพุ่งดีจังเลยตอนนี้ มีคนเคยขอลงลุงครับอย่าลงแบบว่า ภาคไทยกลางได้ไหมแบบว่าเกมน่ารักน่ารักคุณหนูคุณหนูแบบนี้ใช่ไหมครับ เอาละเราจะไปข้างล่างกันแล้วเฮ้ยบอกคือคัก อ่ะนะเตรียมตัวเตรียมตัวโอเคข้างหน้าตรงๆเลยตรงๆเลยไม่มีอะไร ก็ น้องเจอขึ้นแล้วก็กลาง วู้ฮู้ฮู้ นี่ลงน้ำก่อนลงน้ำก่อนจะได้แบบว่าตั้งหลักเออ สวยงามตรงนี้ไม่มีขนมปังใช่ไหมแอบทางข้างไม่มีนะไม่น่ามีหรอก นี่ก็พุ่งไปหมู่บ้านข้างหน้า เจอกันเพื่อนๆมาแล้วเร่งเครื่องแล้วครับเร่งเครื่องแล้วครับแล้วก็งัดหน้าขึ้นแล้วก็กลางไปอู้เศษขนมปังข้างหน้า มีจุดพักนี้ด้วยนะเนี่ย ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วไปไหนไปไหนเดี๋ยวก่อน เออ บ้าเอ้ยตายกลางอากาศแล้วจะได้ฮึบ เอาละทุกคนผมจะค่อยๆลง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ลงปังลงปัง อู้ยากกันนะเนี่ยแต่ว่า เฮ้ยไม่โดนได้ไงมาโถเอ้ยละกาเกี่ยวสมสอดูแล้วก็พุ่งดิ่งลงน้ำบุ๋ม อ้าว นี่ก็ต้องกลับไปแล้วมาอยู่ดี เอาไหมเอาไหมเอาไหมขึ้นฟ้าดงกลางปีกโอเครับนี้แหละได้ มามามา มา สวยลงน้ำลงน้ำลงน้ำลงตอนนี้ดับเครื่องลงว้ายตรงนี้มัน มัน เจิดมาละครับเจิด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 จ้าไม่โดนอีกแล้วโอ้ยนี่อะไรก็เชิดหน้าขึ้นเชิดหน้าขึ้น ชุบชุบชุบจ้า จ้า นี่มีการตีโค้งไปไงไปไงตีโค้งตีโค้งตีโค้งมีมึงจะโชว์เล่นท่าทำไมสวยสวยโอ้ยไม่โดนได้ไงเนอะเกียร์ผมแกล้งให้มันดูยากเหมือนกันนะทุกคนจริงๆของง่ายๆอยู่แล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยแล้วก็ดับเครื่องชนเนี่ยบุ๋มลงน้ำเนี่ยเป็นไงบบเฮ้ยลงไปดิลงโอ้ยเกือบโอ้โหโอ้โหโอ้โหจะหายจะคว่ำหมด นึกว่าเด็ดไปแล้วโอ้ยยังรอดอยู่ตอนนี้มีบ่อจำได้มีบ่ออยู่ฮึบ เจอเจอลงกลับมาก่อนกลับมาก่อนโอ้ยมันไม่พ้นไม่พ้น เจอเฮ้ยไม่พ้นไม่พ้นกลับลงน้ำเฮ้ยเจอกลับลงน้ำแล้วไปยังไงต่อทีนี้หรือผมต้องพักตรงนั้นก่อนพักน้ำตรงบ่อนั้นก่อนมีให้พักผมว่าน่าจะใช่นะเหมือนแบบนี้น่าจะไม่รอดว่ะทุกคนแม่กะคักผมว่าแม่กะคักชัวร์ว่าเราต้องพักตรงนี้ก่อนทุกคนเนี่ยพักนี้ก่อนพักนี้ก่อน นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ดิ่งลงเลยโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะลงดึ๋มอ่าทีนี้ก็ตั้งท่าใหม่ ไปแล้วนะมันต้องเขาจะไปที่มีบ่อน้ำตรงนี้ เพราะเราจะต้องเก็บตรงนี้แล้วก็เข้าไปตรงนู้นเลย แล้วก็ไปไปนู่นเลยซ้ายมือซ้ายมือ เร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็วทันไหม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 ทุกคน ยายไม่ทันแล้วโจย ฮึบวู้ฮู้เออ เฮ้ยไม่โดน โอเคสวย ชิบหายแล้วเสียเวลา เสียเวลาตรงนี้ต้องรีบล่อนไปทันไหมทันไหมทันไหมเร็วเร็วเร็ว โอ้ไม่ทันทุกคนดูนี่ไปทุกคนเห็นอะไรที่มันเขาใบไปปะทุกคนเห็นปะ ทุกคนเห็นเงาตรงขอบนี้ไหมขอบบ่อบนไหมเห็นไหมเห็นผมไปดูเห็นไหมมันเป็นลูกศรเห็นปะเห็นปะ เห็นไหมเห็นไหมมันชี้ลงมาเห็นไหม นี่ผมสังเกตในสิ่งนี้แหละเป็นคำแอบใบ้ ว่าให้พุ่งมาตรงนี้เหลี่ยมนี้คือที่สิ่งที่มันตรงเดี๋ยวแล้วตรงนี้แหละเฮ้ยตรงเป๊ะแล้วก็กลางแล้วก็เลี้ยวซ้ายตามแผนโอ้โหโอ้โหสุดยอด เป๊ะจริงๆพุ่งชนต้นไม้เลยแล้วกันไม่ไหวแล้วว่ะขอกินสักใบหนึ่งแล้วกันนึก <laughs> เป๊ะตรงนี้เป๊ะเป๊ะเป๊ะมากทุกคนเป๊ะมากเรานี้เป๊ะมาก เป๊ะมากเรานี้เป๊ะมากเหลือแค่ลงบ่อนี้ได้ ดิ่งลงไปเดี๋ยวนี้ดิ่งทัน ทันว้าว ทันว้ายโอ้ยจอดำมันเลยกี้ต้องต้องต้องไปต่อยได้ต้องไปต่อยได้เอเอเช็คเอนั่นอยู่ไหน เอ checkpoint อยู่ไหน checkpoint checkpoint อยู่ตรงข้างล่างปะ ใช่ปะใช่ปะข้างล่างนี่ปะพลาดไม่ได้นะพลาดตรงนี้คือร้องไห้เลยนะ จะ checkpoint ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มันไม่มีรูปขึ้นแต่เห็นอยู่ว่ามี เย้ วู้ฮู้ วู้ฮู้ ไปแล้วโว้ยเป็นไงความตั้งใจที่ไหนความตั้งใจอยู่ที่นั่นเขาว่า มีบ่อน้ำพักซ้ายมือกับตรงนี้พุ่งไปเลย ตรงนี้ต้องเอาต้องเอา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 นี่ก่อน เออ มันจะเอาหูความยากมาแอบในตรงนี้ มันจะพอเท่านี้ อ๋อแต่แต่อ๋อเลินมาแล้วหนังเลินมาแล้วครับอ๋อเขาหลอกแค่แน่แล้วครับกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอ๋อเอออ่า ทุกคนครับถ้าจบแมตช์นี้มันจะขึ้นเวลานะครับจะรู้เลยว่าผมใช้เวลากับแมตช์นี้นานแค่ไหน มันเอายากจังวะ เนี่ยโอเคผมรู้ละผมต้องเล็งให้ตรงไว้ทุกคนแล้วผมจะล่อนไปตรงๆจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเลี้ยวโค้งเว้ย พุ่งขึ้นฟ้าแล้วก็กลางปีกอ่าโอเค เฮ้ยเฮ้ยมาดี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  คนดูจังหวะนี้จังหวะนี้ดี โอ้ยถ้าลงนิดเดียว เอ้ยถ้าโอ้โหเกือบได้แล้ว คือถ้าผมไม่ติดตะกี้นะต่ำเกินไปตะกี้นิดนึงนิดนึงฮึบแล้วก็กลางอ่า สวยเราไม่สวยสวยสวย สวย มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาดีมากอันนี้ สวยพุ่งพุ่งพุ่งถึงนี่พุ่งถึงนี่ทันไหม เฮ้ยผาพุ่งไปสวยฮู้ฮู้ เย้ เป็นไง นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเริ่มพิวขึ้นมันจะเริ่มมีความชำนาญขึ้นนะครับชำนาญชำนาญชำนาญไอ้บ่อข้างหน้าคือบ่อสุดท้ายป่ะวะไปทางไหนวะทุกคนบ่อใหญ่ทางขวามือนั่นแหละ ใต้สะพานโอเค หวังว่าน่าจะถึงนะ หวังว่านะ แต่ทำไมเนินมันสูงจังเลยอ่ะต้องไปฝั่งนี้เหรอฝั่งนี้แล้วก็ค่อย อย่างนี้ไป อ่าเฮ้ยแหลกเลยนี่ลั่นลงลั่นลงสวย ดิ่งลงเลยนี่แน่เป็นไง บุ๋มแล้วเย้ เอาว่ะ เอาว่ะ มันต้องมีเศษขนมปังแอบแล้วล่ะใหญ่ขนาดนี้ เช็คก่อนนะเอมารี่นะจะโกรธนะ คือแบบถ้ามาพลาดที่มันแบบที่มันวางอยู่ง่ายๆแล้วมาแอบนะจะโกรธมากเลยนะบอกไว้ก่อนยากๆแล้วเราเก็บได้ง่ายๆเนี่ยหาไม่เจอเนี่ยที่ศูนย์ไหนอยู่ดอกเว้ย ไม่น่ามีนะ ไม่เห็นไม่เห็น อันนั้นบ้านนั้นน่าสนใจ อืม บินดูดิ อืม อืมวันนี้มีไงนะ มีช่องอะไรข้างล่างไหมนะมีปล่องอะไรไหมนะมีท่อที่ไปได้ไหมเนี่ย ท่อนี้ไม่ดูดเหรอ ท่อไม่ดูดเอ๊ะจะบอกนะมีท่อมาตรงนี้ได้ง่ายๆเนี่ย เฮ้ยดูดจริงว่ะ เอ้าไปไหนเนี่ยชิบหายแล้วไม่รู้ อุ้ยเข้ามาในนี้แล้วไปไงต่อ อุ้ย checkpoint อยู่นี่พุ่งไป ทีนึงก็ลงอ่าโอเค ยาวดีครับ part หนึ่งตัวนี้สนุกดีตัวนี้สนุกดีผมชอบเป้าหมายคือที่ไหนคือ ฝั่งคือน้ำน้ำที่ไหน โอ้นู่นเลยเห็นแล้วโอ้โหบนหลังคาชิบหายแล้วไง เอาดิ เอาดิ ยากแค่ไหนทำให้ดู มาดิวะมันจะยากสักแค่ไหนกันเชียวยากกว่านี้ก็ทำมาแล้วอันนี้แค่ร่อนไปเฉย มาดิครับ มาแม่ลงแล้วลงแล้วลงแล้วลงน้ำแล้วนี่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 ยา ว้าวนี่มันตลาดทุกคนมันผมว่ามันต้องมีขนมปังไว้หาให้เจอมันมีออกซ้ายออกขวาป่ะซ้ายมีแบบน้ำขังลึกด้วยทางขวาก็มี โอเคผมจะไปซ้ายแล้วกันนะเตรียมตัวนะมันจะถึงไหมวะทุกคนมันถึงจริงดิมันมันระนาบเท่ากันอ่ะ ต้องงัดหน้าขึ้นงัดหน้าขึ้น เนี่ยมันจะไม่ถึงแบบนี้นะเออช่วยด้วยครับ มนุษย์เอาไปขึ้นใส่น้ำเนี่ยมนุษย์เห็นปะเนี่ยเออเอาเหยียบซะด้วยอ๋อ อ๋อตะกี้อาดิดาสเข้าเบ้าหน้าเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วผมแค่งัดหน้าตัวเองไม่ดีถ้างัดหน้าดีมันจะพุ่งสูงครับทุกคนเนี่ยอย่างเงี้ย นี่มันจะสูงขึ้น นี่ได้ได้ ได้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 อย่างงี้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  โอเคสวย โอเคงัดหน้าดีๆงัดหน้าดี สำคัญคือเรื่องตอนงัดหน้าอุ้ยงัดไม่สวยเลยม้วนหน้าจอลาดอมซิกแซก มันยากขนาดนี้จริงเหรอวะฮะเอาเว้ยมาเว้ยตัวนี้ลึกตัวนี้ลึกเตรียมตัวเตรียมตัวทุกคนเตรียมตัวงัดต้องสูงนะ นี่งี้งี้สวยสวยแล้วก็ลงวู้ โอ้โหนั่นขนมปังอยู่ไหนเพราะว่าผมต้องไปตรงกลางนั่นแหละไม่มีที่อื่นละ เฮ้ยเป็นไงเป็นไงเป๊ะเฮ้ยลงลงลง โอเค ระวังไว้ระวังชนป้ายสวย checkpoint ติดกันแบบนี้เป็นแปลกๆว่ะผมว่ามันต้องมีอันนี้ผมพลาดไปแน่เลยถ้ามันมี checkpoint ติดกันอย่างเงี้ย หรือเขาให้เราแค่หลบป้ายนี่เหรอฝึกหลบป้ายแค่นั้นเหรออ่ะอ่ะอ่ะงั้นก็งั้นอ่ะอ่ะนะนะเตรียมตัวนะ
Fruit and veg, all sorts of fruit and veg right here, fresh off the farm.
สวยงาม โอเคโอเคโอเค อันนี้ตอนนั้นอีก ฮึบสวย ฝีมือจริงๆเลยเรา ไอ้บุ้ย ปลาข้างล่างอะนะ ชิบหายแล้ว ความยากมาแล้ว เย้ยโอ้โหใคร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 ของขามากัน มาพลาดอะไรง่ายๆอีกแล้ว เย้ยเลยไปแล้ว มันต้องลงตรงไหนเนี่ยโอ้ลงในถังนี้โอเคอยู่ตรงนี้เองโอเคเห็นแล้ว อ้าวพี่ลงไม่ได้แต่น้ำนี้ไม่ได้เหรอ น้ำนี้ไม่ได้เหรอน้ำน้ำน้ำโอ้น้ำเหม็นเหม็นกินกินเอเหม็นมากเลย แต่เหมือนแต่เหมือนใช้ได้นะเนี่ยน้ำนี้มึงยังได้อยู่ปะ กระตื้อไปได้นะเนี่ยกระตื้อไปได้กระตื้อไปได้ กระตื้อไปได้เฮ้ยทุกคนได้อยู่ได้อยู่ไปได้ไปได้ตึ๊บตึ๊บได้ตึ๊บได้น้องตึ๊บดึ๊บดึ๊บดึ๊บกิ่งไปแล้วกิ่งไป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  ดึ๊บ ดึ๊บเฮ้ยได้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 เฉยได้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 เฉยเลย แต่เดี๋ยวนะเขาไว้ข้างบนน่ะมีมีที่แอ่งน้ำมันต้องมีเศษขนมปังข้างบนหลังคาสักที่ปะ ผมรู้สึกว่ะทุกคนเนี่ยมันมีแอ่งน้ำบนหัวผมนะอันเล็กน่ะผมเหมือนเป็นจุดที่ต้องแบบ ชื่อมันต้องมีแน่เลยว่ะแต่ผมหาไม่เจอ ต้องไปต่อแล้วว่ะ ต้องไปต่อก่อนแล้วระวังคนนะ ระวังคนต่ำนะคนที่นี่เห็นอะไรขวางหน้าไม่ได้เลยยังต่ำอย่างเดียวเลย คนบ้านไหนอย่างเงี้ยเปล่า เพื่อ อย่าหันหลังกลับ ไม่ว่ากับใครเข้าใจไหม เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเจ้าไม่มาหาเรียนต่ำชนมันชนไป ทางไหนวะอันนี้ไงนี่ไงนี่ไง มันมีเศษขนมปังจริงดิผมว่ามันต้องมีนะในตลาดเนี่ยมันไปไม่ได้ที่มันจะไม่มี ผมว่ามันมีแหละแต่เราหาไม่เจอ หรือทุกคนอาจจะเจอแต่ผมไม่เจอ หรือนี่ไงเออบ้าแล้วต้องมีหนึ่งอันไปเอาเลย ผู้ชายคนนี้จะดูครับเอ้ยเจ๊เจ๊อย่าอย่าอย่าพลิกไว้อุ้ยว้าว <laughs> กูคือเก่งแท้ เดี๋ยว ยังไม่ตายมันดิ้นยังไงเอ้า ตายได้ไงอยู่ในถังอยู่อ๋อน้ำหมดอ๋อน้ำกูหมดดู พลิกความสะเทจากความจริงคือน้ำโดนเทแล้วครับซิ่งเลยผมซิ่งเลย speedrun นะทุกคนดู speedrun ดูดูดู speedrun นี่ของจริงของจริง เยอะขอโทษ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 เออไม่น่ารีบเลยกู ไปต่อนะครับขออนุญาตครับอย่ายางต่ำผมนะครับเออทั้งหัวระวังระวังว่าไงเนี่ย เอาอย่าเออยังอยู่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 โดนสะกิดหน่อยแต่ก็ยังได้อยู่ เจ๊เจ๊เดินมายัง เจ๊เจ๊เดินมาแล้วเจ๊เดินระวังเจ๊เจ๊เจ๊ก็เดินไปก่อนโอเคสวย ไปไป เจ๊ข้างหน้านี่จะไม่เดินนะ ใช่เจ๊คนนี้จะไม่เดิน แต่ผู้ชายคนนั้น ผู้ชายคนนั้นเจ๊แกเดินวนกลับมาเออยังได้ยังได้อยู่อุ้ยได้อยู่ได้อยู่เบียดเบียดเบียดดิเบียดดิเจ๊มาดิเอาเออขอโทษไม่น่าสู้เจ๊เลยเอาเจ๊เจ๊แม่งกระบักเลยเอาบักเลยทีนี้โดนขัดขาทีบักเลยอ้าวอ้าว งางออมมาวนวนรอบเสาโอ้ย เฮ้ยเจ๊เจ๊กระติดเลยวะทุกคนเจ๊กระติดบักเลย ไปไหนไม่ได้เลย อ้าวอย่างนี้ก็เสโจรมุตานี้ปะมุตานี้ได้ปะ ไปมุดได้มุดได้ แบบนี้ก็เสโจรอีกครับพี่สวัสดีครับ พี่จะเดินไปเป้าครับ พี่เดินไปทางไหนครับไปเลยพี่ไป มันจะออกหัวพี่เองนะพี่ไปทางนี้นะเกเป้า เอ๊ะขอเขานี้นะครับ เออระวังระวังระวัง อย่าประมาทเด็ดขาด อืมเจ๊กติดเลยเป็นไง เออได้แล้วได้แล้วสวยผมว่าผมได้ครบเว้ย ผมว่าสนามนี้ เลเวลนี้ผมว่าผมได้ครบเว้ยไอ้ของเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าหลีกหลีกหลีกนี่ดีกว่าวะ แอบก่อนแอบก่อนเดี๋ยวแกเดินมานะเป็นไงหลบได้แล้วก็ไปต่อไปต่อเลยไปต่อเลยซิ่งเลยนายเจ้ขอบคุณครับที่ติดบั๊กขอบคุณครับโอ้ยเจ้าบ่ติดบ่ได้ไปง่ายปะนี่ได้นี่ ข้างหน้าเดี๋ยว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  เออ ชิบหายแล้วไงชิบหายแล้วไงไม่ไม่จริงๆผมต้องพุ่งผมต้องพุ่งจากนั้นแล้วผมก็ต้องบินผมต้องบินผมควรบินผมบินได้ผมลืมผมลืมไม่มา ทีนี้เราจะตั้งไว้ดีๆเราจะพุ่งขึ้นครับโอเคนะ เนี่ยผมก็ โอ้ โอ้ท่ายากตัวนี้ม้วนนะ ทุกคนครับผมเก็บมาแล้วเสร็จขนมปังหรือว่าผมต้องแค่ถลายลงไปเรื่อยๆวะมันจะคว่ำไหมถ้าผมถ่ายดีๆอาจจะไม่คว่ำก็ได้ใช่ปะมีผลไหมลองดูไหมจะคว่ำไหมวะ โอ้โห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 กูจะล่อนทำไมเนี่ยครับทุกคน เอ้ยผมตายไม่รู้กี่รอบผมคิดเยอะเองชิบหายเอ้ยคนดูคงแบบอยากจะด่าผมชิบหายแล้วแหละ ลงไหนเนี่ย บ่อน้ำนั่นปะ ผมว่าใช่ใช่หรือเปล่าไม่รู้ไปแล้ว ไม่ต้องคิดเยอะรอบนี้ ดิ่งไปแล้วไปแล้วครับวู้มาเรียบร้อยเย้เก็บขนมปังได้ครบแล้วดาวเดียว <laughs> ดาวเดียว ทุกคนดูเวลาผมเล่น ห้าสิบสี่นาทียี่สิบเก้าวินาที ตายไปทั้งหมดแปดสิบสี่ครั้ง <laughs> เริ่มใหม่เดียวสี่ครั้ง โตว่าถล่มทลายจริงๆเลยโอเคครับหากใครถูกใจชอบใจยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยกันใครอยากมี part ต่อไปเร็วยังไงคอมเมนต์บอกด้านใต้แล้วเลยก็สามารถร่วมพูดคุยกันข้างล่างเลยนะครับลุงอ่านทุกคอมเมนต์จริงๆยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกินไก่ทอดอย่าลืมทอดไก่กินสวีดัสสวัสดีทุกคนครับ